ลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระวิปัสสีราชกุมารประสูติแล้ว พวกอมาตย์ได้กราบทูลพระเจ้าพันธุมาว่า ขอเดชะ พระราชโอรสของพระองค์ประสูติแล้ว โปรดทอดพระเนตรเถิด พระเจ้าพันธุมาได้ทอดพระเนตรวิปัสสีราชกุมาร แล้วรับสั่งเชิญพราหมณ์โหราจารย์มาตรัสว่า พราหมณ์โหราจารย์ จงทำนายวิปัสสีราชกุมาร พวกพราหมณ์โหราจารย์เห็นพระวิปัสสีราชกุมารแล้ว ได้กราบทูลพระเจ้าพันธุมาว่า ขอเดชะ โปรดพอพระทัยเถิด พระราชโอรสของพระองค์ที่เสด็จอุบัติขึ้นมา เป็นผู้มีศักย์ใหญ่ นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของพระองค์ผู้ได้พระราชโอรสเช่นนี้อยู่ในราชตระกูล เพราะพระราชกุมารนี้สมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ ที่เป็นเหตุให้มหาบุรุษมีคติสองอย่าง ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะ มีพระราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือหนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้ว สามม้าแก้ว สี่มณีแก้ว ห้านางแก้ว หกคหบดีแก้ว เจ็ดปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่าพันพระองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต สอง ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก สามสิบสี่ ขอเดชะ พระราชกุมารนี้ทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ อะไรบ้างที่เป็นเหตุให้มหาบุรุษมีคติสองอย่าง ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะ มีพระราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือหนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้ว สามม้าแก้ว สี่มณีแก้ว ห้านางแก้ว หกคหบดีแก้ว เจ็ดปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่าพันองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมบัติเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต สอง ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลก คือ พระราชกุมารนี้ หนึ่ง มีฝ่าพระบาทเสมอกัน ข้อที่พระราชกุมารมีฝ่าพระบาทราบเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สอง พื้นฝ่าพระบาททั้งสองของพระราชกุมารนี้ มีจักรซึ่งมี กำข้างละร้อยซี่ มีกง มีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่างนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สาม มีส้นพระบาทยืดยาวออกไป ข้อที่พระราชกุมารมีส้นพระบาทยื่นยาวออกไปนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สี่ มีพระองคุลียาว ข้อที่พระราชกุมารมีพระองคุลียาวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ห้า มีพระหัตถ์และพระบาทอ่อนนุ่ม ข้อที่พระราชกุมารมีพระหัตถ์และพระบาทอ่อนนุ่มนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น หก ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีเส้นที่ข้อพระองคุลีจดกันเป็นรูปตาข่าย ข้อที่พระราชกุมารมีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีเส้นที่ข้อพระองคุลีจดกันเป็นรูปตาข่ายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น เจ็ด มีข้อพระบาทสูง ข้อที่พระราชกุมารมีข้อพระบาทสูงนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น แปด มีพระชงเรียวดุจแข้งเนื้อทราย ข้อที่พระราชกุมารมีพระชงเรียวดุจแข้งเนื้อทรายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น เก้า เมื่อประทับยืนไม่ต้องน้อมพระองค์ลง ก็ทรงลูบคลำถึงพระชานุ ด้วยฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองได้ ข้อที่พระราชกุมารเมื่อประทับยืนไม่ต้องน้อมพระองค์ลงก็ทรงลูบคลำถึงพระชานุด้วยฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองได้นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบ มีพระคุยหฐานเร้นอยู่ในฝัก ข้อที่พระราชกุมารมีพระคุยหฐานเร้นอยู่ในฝักนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบเอ็ด มีพระชวีสีทอง มีพระชวีเปล่งปลั่งดุจทองคำ ข้อที่พระราชกุมาร มีพระชวีสีทอง มีพระชวีเปล่งปลั่งดุจทองคำนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบสอง มีพระชวีละเอียด จนละอองธุลีไม่อาจติดพระวรกายได้ ข้อที่พระราชกุมารมีพระชวีละเอียดจนละอองธุลีไม่อาจติดพระวรกายได้นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบสาม มีพระโลมชาติเดียว คือในแต่ละขุมมีเพียงเส้นเดียว ข้อที่พระราชกุมารมีพระโลมชาติเดียว คือในแต่ละขุมมีเพียงเส้นเดียวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบสี่ มีพระโลมชาติปลายงอนขึ้น คือพระโลมชาติขอดเป็นวงเวียนขวา ดังกุณฑลสีครามเข้มดังดอกอัญชัน ข้อที่พระราชกุมารมีพระโลมชาติปลายงอนขึ้น คือพระโลมชาติขอด เป็นวงเวียนขวา ดังกุณฑลสีครามเข้มดังดอกอัญชันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น สิบห้า มีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหม ข้อที่พระราชกุมารมีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหมนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบหก มีพระมังสะในที่เจ็ดแห่งเต็มบริบูรณ์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระมังสะในที่เจ็ดแห่งเต็มบริบูรณ์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบเจ็ด มีพระวรกายทุกส่วนบริบูรณ์ดุจลำตัวท่อนหน้าของราชสีห์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระวรกายทุกส่วนบริบูรณ์ดุจลำตัวท่อนหน้าของราชสีห์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สิบแปด มีร่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกัน ข้อที่พระราชกุมารมีร่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น สิบเก้า มีพระวรกายเป็นปริมณฑลดุจปริมณฑลของต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับหนึ่งวาของพระองค์ หนึ่งวาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงพระวรกาย ข้อที่พระราชกุมารมีพระวรกายเป็นปริมณฑล ดุจปริมณฑลของต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับหนึ่งวาของพระองค์ หนึ่งวาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงพระวรกายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบ มีลำพระศอกลมเท่ากันตลอด ข้อที่พระราชกุมารมีลำพระศอกลมเท่ากันตลอดนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบเอ็ด มีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดี ข้อที่พระราชกุมารมีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดีนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบสอง มีพระหนุดุจคางราชสีห์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระหนุดุจคางราชสีห์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบสาม มีพระทนสี่สิบซี่ ข้อที่พระราชกุมารมีพระทนสี่สิบซี่นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบสี่ มีพระทนเรียบเสมอกัน ข้อที่พระราชกุมารมีพระทนเรียบเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบห้า มีพระทนไม่ห่างกัน ข้อที่พระราชกุมารมีพระทนไม่ห่างกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบหก มีพระเขี้ยวแก้วขาวงาม ข้อที่พระราชกุมารมีพระเขี้ยวแก้วขาวงามนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบเจ็ด มีพระชิวหาใหญ่ยาว ข้อที่พระราชกุมารมีพระชิวหาใหญ่ยาวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบแปด มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกการเวก ข้อที่พระราชกุมารมีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกการเวกนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น ยี่สิบเก้า มีพระเนตรดำสนิท ข้อที่พระราชกุมารมีพระเนตรดำสนิทนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สามสิบ มีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอด ข้อที่พระราชกุมารมีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอดนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สามสิบเอ็ด มีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนงสีขาวอ่อนเหมือนปุยนุ่น ข้อที่พระราชกุมารมีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนง สีขาวอ่อนเหมือนปุยนุ่นนั้น เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษนั้น สามสิบสอง มีพระเศียรดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ ข้อที่พระราชกุมารมีพระเศียร ดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์นี้เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษนั้น สามสิบหก ขอเดชะ พระราชกุมารนี้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการนี้ ที่เป็นเหตุให้มหาบุรุษมีคติสองอย่าง ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรมทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะ มีพระราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือหนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้ว สามม้าแก้ว สี่มณีแก้ว ห้านางแก้ว หกคหบดีแก้ว เจ็ดปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่าพันองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต สอง ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก